วันนี้พามาเปรียบเทียบความคุ้มค่าในแต่ละกิโลเมตรที่ท่านขับ รถ EV รถไฮบริด รถน้ำมันล้วน รถกระบะ รถรุ่นไหน อัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่กันบ้าง วันนี้ไปดูเลย สวัสดีครับ ผมกันเรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ มาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของอัตราการสิ้นเปลืองของรถยนต์นะฮะ วันนี้จะพามาดูเป็นรถเปรียบเทียบกันอยู่ที่ สี่ กลุ่มนะฮะ ก็จะมีรถที่ใช้น้ำมันแท้ๆนะฮะ รถไฮบริด รถ EV และก็รถกระบะนะ ทั้ง สี่ กลุ่มนี้มีวิธีคิดนะฮะ แล้วก็วิธีคำนวณนะที่แตกต่างกันนะครับ วันนี้กันเรสซิ่งจะพามาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของความคุ้มค่าถ้าเปรียบเทียบกับระยะทางนะฮะ แต่คร่าวๆขออนุญาตเล่าให้เพื่อนสมาชิกฟังแบบนี้นะฮะ ปกติแล้วนะ เราจะพูดคุยเรื่องของอัตราการสิ้นเปลืองและความคุ้มค่าในระยะทางเราจะคำนวณแบบนี้นะครับ ก็คือเอาระยะทางนะฮะมาหารกับค่าใช้จ่ายพลังงานได้ออกมาก็จะเป็นอัตราการสิ้นเปลืองนะครับรถทั้ง สี่ กลุ่มนี้นะฮะคิดอัตราการสิ้นเปลืองแบบนี้ทั้งหมดนะครับ แต่การซิ่งขออนุญาตนะฮะวันนี้เราจะพามาพูดเชิงลึกขึ้นไปนะครับ ก็คือเราจะพูดเรื่องของค่าเสื่อมสภาพของรถด้วยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ maintenance จุดดีจุดด้อย เอามาหารมาบวกมาลบกันให้หมดเลยนะฮะ แล้วก็เปรียบเทียบกันดูนะฮะว่ารถแต่ละรุ่นเนี่ยมีค่าความคุ้มค่าในระยะทางแต่ละกิโลเมตรที่ท่านไปนะครับแตกต่างกันแค่ไหน แต่ฝากเพื่อนสมาชิกด้วยนะฮะวันนี้อาจจะไม่ละเอียดมาก เพื่อนสมาชิกอาจจะต้องไปคำนวณเอาเองนะครับ เพราะว่าบางรุ่นบางคันนะครับมีความแตกต่างกัน และหลายท่านมีวิธีการคิดในแง่ของเรื่องความประหยัดที่แตกต่างกันนะครับอ่ะวันนี้เดี๋ยวพาไปค่อยไล่เรียงแต่รุ่นเลยแล้วกันนะครับ สนใจดูรถสามารถเข้าไปที่ โตโยต้าสกลนครได้ทั้ง สาม สาขา สาขาใหญ่ทางเข้าเมือง สาขาสนามบินทางไปนครพนม และสาขาพังโคนทางไปอุดรธานี ศูนย์บริการมาตรฐาน โตโยต้าสกลนคร มาดูทั้ง สี่ กลุ่มเลยนะครับ ว่าทั้ง สี่ กลุ่มนี้นะ อัตราค่าสูญเสียต่อระยะทางนะครับ กลุ่มไหนถือว่าคุ้มค่าแบบมากๆนะฮะ พามาเริ่มต้นดูจากกลุ่มแรกเลยแล้วกันนะครับ เป็นกลุ่มรถ EV เลยนะฮะ กลุ่มรถ EV เนี่ยต้องใช้คำว่าอย่างนี้นะฮะ เป็นกลุ่มที่ประหยัดที่สุดนะฮะ ถ้าเราใช้สูตรในการที่จะหาค่านะครับ ค่าใช้จ่ายพลังงานหารกับระยะทางนะครับ ค่าพลังงานอัตราสิ้นเปลืองนี้ต้องบอกว่าโอ้โห ถูกแบบสุดๆจริงๆนะฮะ เพราะว่าชาร์จไฟเท่านั้น ค่าไฟก็ไม่ถึงกับแพงมากนะครับ กลุ่มนี้ประหยัดที่สุดนะครับ ในกลุ่มอัตราการสิ้นเปลืองนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของค่าสูญเสียต่อระยะทางนะครับ เราต้องมาดูจุดดีจุดด้อยจุดเด่นนะฮะ พามาดูจุดด้อยก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับทั้งกลุ่มของรถ EV นะฮะ จุดด้อยก็มีเหมือนกันนะครับจุดด้อยก็คือข้อกังวลเกี่ยวกับเรื่องของแบตเตอรี่นะฮะ เพราะณปัจจุบันนะแบตเตอรี่เนี่ยมีการรับประกันอยู่ที่ แปด ปีนะฮะ แต่ว่าทีนี้ไม่ได้หมายความว่า แปด ปีแล้วพังเลยนะฮะ แต่ณปัจจุบันในประเทศไทยเรานะครับยังไม่ถึงจุดนั้นนะฮะ ยังไม่มีใครทราบว่าถ้าใช้แบตเตอรี่ไป เกิน แปด ปีไปแล้วเนี่ยแบตจะเป็นยังไงนะฮะจะเสื่อมลงขนาดไหนนะครับจะต้องได้ซ่อมที่ปีที่เท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะฮะก็เรียกว่ามีข้อกังวลเรื่องของแบตเตอรี่นะฮะแต่ว่าอันนี้ยังตีเป็นค่าใช้จ่ายไม่ได้นะครับก็ถือว่าเป็นจุดด้อยนะครับอันที่สองนะฮะกลุ่มรถ EV ก็คือเรื่องของราคาขายต่อยังผันผวนนะฮะกลุ่มนี้ก็ยังถือว่าสรุปไม่ได้เหมือนกันนะฮะเพราะรถ EV ยังมีขายในไทยเนี่ยไม่กี่ปีเท่านั้นนะฮะจะมีบางคันบางรุ่นนะที่ขายยุคแรกๆนะครับปัจจุบันเราก็ทราบแล้วนะฮะว่าราคาขายต่อเป็นประมาณไหนนะฮะก็ถือว่าตกลงพอสมควรนะฮะแต่ต้องรอดูสักระยะหนึ่งแล้วกันนะครับว่าอัตราการตกของรถนะฮะพอเป็นมือสองเนี่ยรถ EV จะตกแค่ไหนนะครับกลุ่มนี้ก็ต้องเอามาหารด้วยแล้วกันนะฮะว่าค่าเสื่อมสภาพเงินที่หายไปมูลค่าที่หายไปเท่าไหร่นะฮะเอามาบวกแล้วกันนะครับแล้วก็มาหารจะได้ค่าสูญเสียต่อระยะทางออกมานะครับแต่ข้อดีของรถ EV เนี่ยโอ้โหถือว่ามีเยอะน่าดูนะครับหนึ่งนะฮะอัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยน้อยแบบสุดๆอยู่แล้วนะครับซ่อมบำรุงก็ถือว่าแทบจะไม่ต้องซ่อมบำรุงเลยล่ะนะฮะเพราะว่ารถไม่มีอะไรเลยนะฮะมีเอาเต็มที่เลยนะฮะก็จะมีแต่หลักๆก็แบตเตอรี่ซะส่วนใหญ่นะครับก็เลยประหยัดนะครับการซ่อมแซมการอะไรต่างๆนะครับอันนี้เพื่อนๆสมาชิกก็สามารถหาสูตรมาได้เลยนะครับเพราะว่าสูตรนี้ไม่ตายตัวนะฮะอยู่ที่ว่าท่านใช้รถแบบไหนนะครับอยู่ที่ความต้องการใช้รถแบบไหนเราเอาตัวไหนมาคำนวณได้ตัวไหนคำนวณไม่ได้นะครับก็ลองพูดคุยกันดูตรงนี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับกลุ่มรถ EV ก็มีประมาณนี้อ่ะทีนี้มาดูกลุ่มถัดมานะฮะเป็นกลุ่มรถน้ำมัน อันนี้ตัวที่พามาเปรียบเทียบก็คือ Toyota Yaris Ativ นะครับคือตัวที่ขายดีที่สุดในกลุ่มรถน้ำมันนะฮะณปัจจุบันเลยนะครับกลุ่มรถน้ำมันเนี่ยถ้าคำนวณนะครับจากทางด้านของระยะทางนะฮะเอามาหารกับทางด้านของตัวที่เป็นเรื่องของค่าพลังงานนะครับอัตราการสิ้นเปลืองออกมาแล้วเนี่ยรถน้ำมันเนี่ยกินกว่าเพื่อนแน่นอนนะฮะจากทุกกลุ่มนะครับที่พามาดูนะฮะรถน้ำมันกินที่สุดแน่นอนนะครับแต่ว่านะฮะรถที่รับความนิยมที่สุดก็อย่างที่แจ้งนะฮะ Toyota Yaris Ativ อะไรประมาณเนี้ยอาจจะมี Honda City มั่งนะครับก็คืออธิบายนะฮะรถที่ขายดีมากๆแล้วเป็นรถน้ำมันล้วนในบ้านเรานะณปัจจุบันก็จะเป็น Eco Car นะครับแล้วก็กลุ่ม B segment นะฮะคือเป็นรถเก๋งไม่ใหญ่อัตราการสิ้นเปลืองออกมานะครับก็เลยเรียกว่ากินน้ำมันไม่ค่อยเยอะเพราะว่าด้วยเครื่องขนาดไม่ใหญ่มากนะครับรถ Toyota Yaris Ativ ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับอัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยก็ถึงแม้จะเป็นรถน้ำมันแท้แต่ก็กินน้ำมันไม่ค่อยเยอะนะครับอาทีนี้มาดูจุดด้อยนะฮะจุดด้อยของด้านของรถน้ำมันแน่นอนนะครับว่าอะไหล่มีเยอะนะฮะเรื่องของการ maintenance เนี่ยโอ้โหนี่ซ่อมบำรุงกันน่าดูแน่นอนนะครับเพราะอะไหล่หลายชิ้นนะฮะไล่ตั้งแต่เครื่องเนี่ยต้องดูทุกอย่างนะฮะเรื่องของน้ำมันน้ำมันเรื่องของอะไหล่ต่างๆนะครับช่วงลงช่วงล่างพวกนี้ได้ดูเยอะกว่าคนอื่นแน่นอนนะครับอันนี้คือจุดด้อยนะฮะจุดแรกจุดที่สองก็อย่างที่แจ้งนะฮะเรื่องของค่าน้ำมันก็ได้จ่ายเยอะกว่าเพื่อนนะครับ แต่จุดเด่นของเขานะครับจุดเด่นก็มีเหมือนกันนะฮะอย่างที่กันซิ่งแจ้งนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราคำนวณต่อระยะทางนะความคุ้มค่าถ้าเอาแบบหมดจริงๆนะฮะขั้นหมดจริงๆเนี่ยเราต้องคำนวณทั้งหมดนะฮะเรื่องของระยะทางนะฮะมาหารกับค่าพลังงานได้อัตราการสิ้นเปลืองเท่าไหร่นะครับแล้วเราก็จะมาคิดในส่วนของแง่ของค่าเสื่อมสภาพนะฮะค่า maintenance นะฮะแล้วก็เรื่องของราคารถที่ตกลงไปนะฮะเรื่องของภาษีอะไรต่างๆนะครับจุดเด่นของรถที่เป็นรถอย่างนี้นะฮะ Toyota Yaris Ativ เนี่ยได้เปรียบได้หลายรุ่นนะเพราะว่าราคาขายต่อเนี่ยถือว่าแข็งน่าดูนะฮะถ้าเราเปรียบเทียบเป็นระยะทางออกมานะครับหารหมดทุกอย่างแล้วนะฮะมองว่ารถน้ำมันอย่าง Toyota Yaris Ativ เนี่ยโอ้โหจุดเด่นเนี่ยถือว่าประหยัดน่าดูนะฮะแต่เดี๋ยวเพื่อนๆสมาชิกนะฮะลองไปคำนวณกันละกันนะครับว่าแต่ละรุ่นเนี่ยแตกต่างกันที่ประมาณเท่าไหร่แต่ Toyota Yaris Ativ บอกเลยนะฮะตอนนี้ราคาเนี่ยแข็งมากในตลาดบ้านเรานะครับซื้อเป็นมือใหม่ป้ายแดงราคาไม่แพงเป็นมือสองราคาตกนิดเดียวถือว่าเนี่ยเป็นจุดเด่นที่สุดของรถน้ำมันในยุคนี้เลยนะครับทีนี้มาดูในกลุ่มของรถที่เป็นรถไฮบริดบ้างนะครับตัวที่ผมพามาดูนะตอนนี้ก็เป็น Toyota Yaris Cross นะฮะแล้วก็ตัวที่เป็น Toyota Corolla Cross นะฮะทั้งสองตัวนี้เป็นรถไฮบริดนะครับอัตราการสิ้นเปลืองนะฮะเราก็หารกันง่ายๆนะครับว่าคำนวณจากระยะทางนะครับเอามาหารกับค่าพลังงานก็ได้อัตราการสิ้นเปลืองนะฮะรถในกลุ่มที่เป็นรถไฮบริดเนี่ยก็จะกินน้ำมันนะครับแล้วก็ประหยัดพลังงานมากกว่ารถน้ำมันล้วนแน่นอนนะครับอันนี้ก็ถือว่าบริโภคน้ำมันนะฮะไม่เยอะนะครับอัตราการสิ้นเปลืองก็อยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่าประหยัดพอสมควรนะฮะมาดูจุดด้อยนะครับจุดด้อยก็คือรถในกลุ่มนี้นะครับอะไหล่ยังเยอะอยู่ยังใช้เครื่องยนต์นะครับยังมีอะไหล่ให้ซ่อมแซมเป็นทันเนนเยอะอยู่นะฮะแล้วก็มีเรื่องของแบตเตอรี่ด้วยนะครับแบตเตอรี่ที่พอถึงระยะทางระยะหนึ่งนะก็ต้องเปลี่ยนนะครับเรื่องของรถไฮบริดหลักๆก็จะเป็นประมาณนี้จุดด้อยนะครับแต่จุดเด่นของเขาก็มีเหมือนกันนะครับอย่างสองรุ่นนี้นะฮะเรื่องของราคาขายต่อนะฮะการที่บอกเลยนะราคาขายต่อของทั้งสองรุ่นนี้ยังถือว่าเป็นรถที่ราคาดีมากราคาแข็งมากนะฮะทั้ง Yaris Cross นะฮะตอนนี้น่าจะยังไม่มีมือสองออกมานะฮะแต่รอสักระยะหนึ่งคิดว่าราคายังแข็งมากๆอยู่ส่วน Toyota Corolla Cross นะฮะอยู่ในกลุ่มรถที่ต้องบอกว่าราคาแพงนะครับนั่นหมายความว่าอะไรนะฮะนั่นหมายความว่ารถพอเป็นมือใหม่ป้ายแดงราคาไม่แพงอยู่แล้วนะพอขายเป็นมือสองนะครับราคาก็ปรับลดลงนิดหน่อยนะฮะพอมาคำนวณจากค่าใช้จ่ายนะครับกับสิ่งที่มันหายค่าเสื่อมสภาพค่าอะไรต่างๆแล้วนะครับก็ต้องบอกว่ารถในกลุ่มนี้นะครับโอ้โหประหยัดน่าดูเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็มีจุดที่ต้องระวังนิดนึงนะฮะเรื่องของแบตเตอรี่นะฮะแต่ว่าแบตเตอรี่ที่เปลี่ยนในรถไฮบริดเนี่ยราคายังถือว่าพอรับได้นะฮะไม่ถึงกับแพงมากแต่ก็ไม่ถึงกับถูกนะครับรถไฮบริดก็เป็นประมาณนี้นะฮะ
อ่ะทีนี้มาดูกลุ่มสุดท้ายที่พามาดูวันนี้นะฮะก็คือกลุ่มรถกระบะ กลุ่มรถกระบะนะครับมีวิธีการคำนวณที่คล้ายๆกันนะครับแต่ก็จะพิเศษกว่ากลุ่มอื่นอยู่นิดนึงนะครับ พามาดูทางด้านของเรื่องของค่าใช้จ่ายพลังงานนะครับมาหารกับระยะทาง กลุ่มรถที่เป็นกลุ่มรถกระบะนะครับณปัจจุบันเนี่ยตีซะว่าเป็นรถน้ำมันล้วนเลยแล้วกันนะครับก็จะคล้ายๆกับรถกลุ่มรถน้ำมันล้วนเลยนะฮะเป็น Toyota Yaris Ativ เป็นอะไรพวกนี้แหละแต่ว่ากระบะเนี่ยน่าจะกินน้ำมันมากกว่านะฮะอัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหกินที่สุดในกลุ่มทั้งสี่กลุ่มนี้เลยนะครับแต่ทีนี้เรามาดูจุดด้อยนะฮะจุดเด่นนะครับจุดด้อยเป็นเหมือนกันกับรถน้ำมันเลยนะครับก็จะมีการซ่อมบำรุงที่มากนะฮะมีอะไหล่เยอะแยะมากมายมี maintenance เยอะอีกต่างหากน้ำมันขอกน้ำมันเครื่องน้ำโอ้โหเต็มไปหมดเลยนะครับพอบวกกันนะครับอัตราการสิ้นเปลืองนะครับแล้วก็การซ่อมบำรุงค่าใช้จ่ายระหว่างใช้งานนะฮะรถกระบะนี่ต้องบอกว่าโอ้โหกินเยอะมากนะครับแพงมากๆเลยด้วยครับแต่ทีนี้มาดูจุดเด่นของเขานะฮะกลุ่มรถกระบะเนี่ยต้องใช้คำว่างี้นะถ้าเปรียบเทียบกับเรื่องของค่าเสื่อมสภาพนะฮะราคาขายต่อนะครับมูลค่าของรถที่ลดลงไปนะครับจุดเด่นของรถกระบะเนี่ยถือว่าค่าเสื่อมสภาพน้อยที่สุดนะฮะน้อยที่สุดเลยนะฮะในกลุ่มทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น EV นะฮะรถน้ำมันรถเก๋งรถไฮบริดนะครับรถกระบะเนี่ยถือว่าเสื่อมน้อยที่สุดคือราคาตกน้อยที่สุดนั่นเองนะครับและก็ความนิยมพอเป็นรถมือสองเนี่ยสูงมากๆนะครับกลุ่มนี้ก็เลยมาถัวเฉลี่ยได้ค่อนข้างจะดีนะฮะแต่ทีนี้จุดเด่นที่เด่นมากๆของรถกระบะนะครับก็คือเรื่องของการใช้งานที่อเนกประสงค์นะฮะพอเราพูดถึงเรื่องการใช้งานที่อเนกประสงค์เนี่ยอธิบายแบบนี้นะครับคือกลุ่มรถกระบะนะครับบางท่านเนาะเอาไปทำมาหากินขนนั่นขนนี่ไปขายนะฮะแทนที่มันจะเป็นค่าใช้จ่ายอย่างเดียวนะครับกลับกลายเป็นว่าเอ้ารถกระบะนะครับทำมาหากินได้นะครับสามารถจะหารายได้เข้ามานะครับกลายเป็นว่านะครับเพื่อนๆสมาชิกแทนที่จะมีค่าใช้จ่ายที่มากขึ้นนะฮะรถกระบะกลายเป็นรถที่อาจจะหาเงินให้เพื่อนสมาชิกได้ด้วยซ้ำนะฮะโอ้โหก็เลยกลายเป็นรถที่นะฮะมีวิธีการคิดที่แปลกๆนะครับแต่อย่าลืมนะฮะสูตรของใครของมันนะครับเพราะบางท่านนะฮะไม่ทำมาหากินขับอย่างเดียวนะครับก็ต้องคำนวณตามที่ท่านใช้จริงนะฮะแต่บางคนนะครับขับไปทำงานอย่างเดียวนะครับอาจจะเป็นคุณหมอเป็นครูเป็นตำรวจเป็นพยาบาลก็ถือว่าใช้ในอาชีพเราได้นะครับแต่บางคนเป็นพ่อค้าเป็นนักธุรกิจนะครับเอามาใช้งานในกิจการนะครับการที่ลงบัญชีของรถกระบะก็เป็นอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับค่าใช้จ่ายก็จะมาโผล่แบบนึงนะฮะรายได้ก็จะมาโผล่ในรถก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับก็อยู่ที่สูตรของใครของมันนะครับ
เพราะแต่ละท่านนะครับมีแนวทางในการที่ใช้รถแตกต่างกันนะครับบางท่านนะฮะซื้อรถมาเนี่ยกะใช้ตั้งแต่วันแรกนะครับแล้วก็ใช้กับเขานานๆนะฮะสิบปียี่สิบปีแล้วก็ไม่ขายต่อนะฮะแต่บางท่านอาจจะขับสองปีสามปีเปลี่ยนรถเรื่อยๆบางท่านอาจจะเช่ารถขับนะครับหรือบางท่านนะฮะอาจจะซื้อในนามนิติบุคคลนะฮะก็จะมีวิธีการที่จะคำนวณที่แตกต่างกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ